ครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีอยากกินนึ่งปลาครับ ไปได้ปลาบ่ามาตัวหนึ่งครับนี่ กินนึ่งนี่ครับ มีกุ้งนำนะครับเนาะ กุ้งกันพ่อใหญ่ซีลวกไว้แล้วครับนี่ กินนึ่งกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มีเท่านี้นะครับเนาะ อันนี้สิคลุกก่อนครับ ให้มันเข้ากันจักหน่อยก่อน แล้วเราก็เป็นนึ่ง นึ่งแล้วเรามาเฮ็ดซอสราดใหม่นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เห็นปลา ครับ ขอเวลาเฮ็ดปลาแป๊บนึงนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จากพ่อใหญ่ซีปาดปลาแล้วครับเนาะ เราสิบิดให้มันมีหน้าตาสะสวยอย่างน้อยพี่น้องเนาะ นี่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ บิดเนื้อปลาออกมาพี่น้องเนาะ เพื่อเราจะได้ราดซอส นี่ครับ บิดออกมาเลย เมนูนึ่งปลาครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ จะออกมาประมาณนี้นะครับนะ นี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ซีบิดทางนี้ครับ ครับ หลังจากพ่อใหญ่ซีจัดจานแล้วก็จะเอาพวกเครื่องเคียงใส่นะครับเนาะ นี่ครับ ตะไคร้วางเลยนะพี่น้องเด้อ ตะไคร้วางปลาไปเลย นึ่งปลาครับ ใบมะกรูดด้วยพี่น้องเด้อ นึ่งใส่ไปนำกันเลยครับ ให้เพิ่นหอมครับนี่ ข่า แล้วเฮานึ่งสุกแล้วมาเฮ็ดซอสราดอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเด้อ ครับ เอาเข้าหม้อเลยครับ หม้อฮ้อนแล้วพี่น้อง ก็ฮ้อนแล้วเนาะ ปลาใส่เลยพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลังจากหม้อฮ้อนแล้วก็ปลามาใส่ครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งกันเทื่อนึงแล้ว แล้วก็เฮ็ดซอสราดอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เมนูนึ่งปลาก็สุกแล้วเด้อครับเนาะ เดี๋ยวพี่ซีออกมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ หลังจากพี่ซีออกมาแล้วครับเนาะ นึ่งปลาผสมกุ้งหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ นี่ <laughs> นี่ครับ เมนูนึ่งปลาครับ นี่เลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ซีเฮ็ดซอสราดจักหน่อยครับเนาะ ครับ หลังจากหม้อเฮาฮ้อนแล้วใส่น้ำจิ้มไก่ด้วยครับเด้อ ซอสราดก่อน หอมแขกแล้วครับ เคี่ยวมันเข้ากันครับ ค่อยปรุงรสเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ไปครับเนาะ แป้งนัวเข้าไป น้ำตาลตัดจักหน่อยนะครับเด้อ ซอสราด พ่อใหญ่ซีใส่บักตุ้ยนุ้ยครับเนี่ย ซอสแทนน้ำปลาครับ มันก็แซ่บ ได้แล้วครับ ไปพี่น้องไปราดปลานำกันครับ นี่ครับ หลังจากเราแต่งจานเรียบนี้แล้วครับเนาะ ออกมาจากหม้อแล้วเนาะ ตักออกมาแล้วครับ ราดไปนำกันเลยครับ แต่งจานไปด้วยกันเลย ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้เก่าผู้ใหม่ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแล้วนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเบิดทุกคนแล้วครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดลักไก่ครับ นี่ เมนูนึ่งปลาครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับนี่ <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใด บ่แม่นว่าเฮาสิมาชุบมือเปื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮ็ดกันเห็นเห็นจะๆ ไปเลย นี่ครับ เมนูนึ่งปลาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเนาะ นี่ครับ สวัสดีเป็นทางการพี่น้องครับ เมนูนึ่งปลาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเด้อ พี่น้องเห็นบ่ครับ <laughs> เฮ็ดกินง่ายๆ ในบ้านเฮานะครับเนาะ ช่วงโควิด ไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนหัวใจ ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่พอปานนี้แหละครับ ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าบ่มักก็บ่กดครับ ตามใจพี่น้องครับ ครับ คลิปเฮ็ดนึ่งปลามื้อนี้ครับเนาะ ที่จบด้วยภาพสวยๆ งามๆ ครับ นี่ครับ นี่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ ขอคำว่าบายบาย สวัสดีทุกท่าน